สวัสดีครับ พามาดูรถขุดอืดๆถึกๆ จากญี่ปุ่นนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ คูโบต้า เค เอช เก้าสิบ เอช คันนี้สี่สูบนะสี่สูบแท็กเหล็กใหม่นะครับ แท็กเหล็กใหม่เก็บงานเรียบร้อยนะครับ มี อี เอ็กซ์ นะครับ คูโบต้า อี เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คันนี้มีลาย piping นะ หัวเก๋งคันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือใครอยากได้ถูกๆหน่อยประมาณแสนแปดแสนเก้าวันนี้เลยนะครับ โคมัสุนะครับ นี่โคมัสุสองคันนะ มีแท็กเหล็กนะครับ แล้วก็มีแท็กยางนะครับ สภาพดีทั้งคู่เลย เดี๋ยวขับรีวิวให้ดูทั้งคู่นะ วันนี้ผมพา คลิปนี้ดูคันนี้ก่อนละกันเป็น เค เอช เก้าสิบ นะครับ คันนี้จะได้เป็นแท็กเหล็กใหม่นะครับ แท็กเหล็กใหม่ โห ฟันสวยมาก ฟันใส่ให้ใหม่เลยนะ นะครับ สภาพสวยๆเดิมนะครับ เดี๋ยวลองขับให้ดูก่อน คันนี้ สี่พันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงน้อย รุ่นนี้ผมเอาเข้ามาบ่อยนะครับ คันนี้มันขนาดประมาณ สามจุดห้า ตันนะ เพราะว่าเป็นรถที่ทนนะครับ ใช้ดีใคร มีครั้งมีคันแรกนะครับ เนี่ย สตาร์ทติดง่ายมากเลย รอบเครื่องใช้ได้นะครับ เกจน้ำมันใช้ได้ นี่โห สภาพดี นะครับ เนี่ย คันเขาจะใหญ่นะครับ เนี่ย เนี่ย สามจุดห้า ตันนะครับ เราได้แท็กเหล็กใหม่นะ คันนี้นะครับ จะขุดได้ไกลนะครับ คันนี้นะครับ ขุดได้ไกลมากนะครับ เนี่ย ระยะขุดเขาอ่ะจะต้องมี สี่เมตรกว่านะครับ เนี่ย สี่เมตรกว่านะครับ สี่เมตรกว่าเลยนะครับ นะครับ สี่เมตรกว่าเลย เรื่องกำลังไม่ต้องกลัวนะคันนี้นะครับ เพราะว่าได้เครื่องสี่สูบนะ เครื่องก็เดินนิ่งดีนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูความไวกันหน่อย เนี่ยโห เนี่ย ความไวนี่คือไวๆพอๆกับปั๊มนิ้วเลยอ่ะนะครับ นะครับ เนี่ย ใครดักได้คันใหญ่ๆ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แท็กเหล็กใหม่นะครับ เดี๋ยวผมใส่หลังคาให้นะ อ่า อันนี้ผมใส่หลังคาให้ใหม่นะครับ อันนี้เขาไม่มีหลังคามาเนาะคันนี้ นี่ นี่ ขับง่ายมากครับเนี่ย ไปตามมือเลยนะครับ เอวแน่นๆเลยคันนี้นะครับ สามจุดห้า ตันเลยนะคันนี้นะครับ สามจุดห้า ตันเลย นี่ เรื่องกำลังไม่ต้องกลัวนะครับ ฟันใหม่ด้วยนะ ฟันใหม่ด้วยคันนี้นะครับ เนี่ย นะครับ รอบเดินเบาก็พอครับนะครับ อยู่ที่รอบเดินเบาก็พอ นะครับ เนี่ย กำลังคือ ไม่ห่วงครับคันนี้ไม่ห่วงเลยนะครับ เรื่องกำลังเขาเนี่ยนะครับ คันเขาใหญ่นะครับเนี่ย สามจุดห้า ตัน ไม่ต้องกลัวนะ ว่าจะขุดดินไม่เข้านะครับ ปูนยังไม่เหลือเลยครับเนี่ย เดี๋ยวดู ตัวเดินหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้ผมใส่แท็กเหล็กให้ใหม่นะครับ เดิมมาเดิมทีเขาเป็นแท็กยางนะครับ ผมใส่แท็กเหล็กให้ใหม่ เนี่ย แท็กเหล็กใหม่เลยสองเส้นนะครับนี่ นะครับ มีเต่ากระต่ายด้วยนะนะครับ เต่ากระต่ายมีนะครับ เดินช้า นะครับ เดินไว นะครับ เนี่ย ออปชันเขาเยอะนะครับ ออปชัน